ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับพี่น้องครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้ทั้งสองสนามนะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญ
จะทำการแข่งขันนะครับ
คุณแม่ของ
ในสนามที่หนึ่งครับจะเป็น
ถีนะครับ
การแข่งขันรอบวีไอ
ซึ่งเป็น นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับมอบให้กับท่านนายอำเภอกระสัง
พี นะครับระหว่างนายอำเภอนะครับ กับผู้นำชุมชน ทั้ง
ไหนขอเสียงปรบมือหน่อย
ชุมชนของ ในรอบหมู่บ้านสบายสอนนะครับ
ครับผม
ในการนำของการทอดกฐิน
โอ้ท่านนายอำเภอได้ลายสุดดิ
ทอดพระป่าทอดพระไฟนะครับณโรงเรียนบ้านสบายสอนตำบลหนองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับขอบคุณ
โอ้โหนี่ก็สนามที่สองนะฮะก็จะเป็นจ๊ะเซราะนะฮะ
คุณแม่ของคุณเฉลิมศักดิ์ด้วยนะครับผม ที่
นะครับกับ
ท่านนะครับมอบให้กับท่านนายอำเภอ
ห้วยราชนะครับ นี่ก็ถือว่าในรอบชิง
เป็นเสื้อของที่ระลึกนะครับ
นะครับ เราไปดูกันว่าจะใครจะเจอใครใครจะเป็นผู้ฝ่ายชนะไปนะครับผม
เราเราจะเล่นกี่กี่ประมาณนาที
อ่าใน โอเคครับนี่คือบรรยากาศของการเล่นกีฬา
ครึ่งละ
นะครับ
กรรมการอยู่ไหน
เยาวชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ
ครึ่งละสามสิบ
โอเคครับ
ไม่ไหวแล้วมั้ง
พวกเขาเดินทางมาในชุดสีดำแดงครับและจุดนี้ไม่ผ่านด้านนี้ครับแบ็คแคทจะได้จะมาไม่เอาเรียงมาจะได้เจ้าตายเอาเว้ยนี่ครับจะยังไงไรยังไงยังไงเจ้าตายใส่ขวา วันนี้ครับขอเสนอคำว่าใส่ขวา
ดาไม่แตกอ่ะ
หาไม่แดกอ่ะ
เอาเลยครับยต่อครับบอลทุ่มครับสามพัฒนานี่ครับแม่จาสรอเลยครับ
เอาอะไรครับมาดูกันต่อครับนี่ครับประกาศแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเท่านั้นครับสกอร์ตอนนี้ครับยาสวัสดิ์ครับ
เสมอกัน
ที่สุดประตูศูนย์ครับแม่ประสันติครับแม่ยัดมาตรงนี้ก็อย่าไปได้โชกาดครับนี่ครับผมเก็บไว้ได้แล้วตรงนี้ครับจากยังไงยัดมาก็ยังไม่ผ่านสันติครับบอลหลุดออกข้างไปอ่ะ
ได้ได้เลย
เอาละครับแม่ประตูอีกครั้งครับสามพัฒนานี่ครับแม่มาชกกลางเลยครับเราอยู่ที่เรือซ้ายครับแม่ทุ่มบอลยัดมาตรงกลางดีครับแม่ยังได้อยู่ยังไปต่อยังออกซ้ายไปยังตาต้าเลยครับ
โอ้ โอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ฟุตบอลครับ
เอาละครับแม่ตาอะไรกันตาต้าครับย้อนกลับมาเซตกันไปไปกันต่อยังไม่ผ่านด้านนี้ครับโยกขวาไหลยัดมาแล้วจะไปยกตาแล้วใส่ซ้าย
<laughs> เอ๊ะมัน
ยัง
โอ้นิดเดียว
ไม่ได้ตัวนี้ใส่ขวา
เรียบร้อยโอ
หลุดออกมาปุ๊บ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 ไปในปีนี้
้ย
เอาละครับแม่ยกบอลยัดยัดมาอย่างทางนี่ครับแม่สติเอาเลยดีนะดี
หลุดแล้วโอ้ไม่เข้าโอ้ย
ครับแม่ลุกจุดเซนทางออกบอลเร็วมันจะบอกซ้ายยัดมาที่ตาตา
อ่าจ๊ะเซราะเจอกับ บ้านโชครานะครับผม
นี่ครับตาอะไรกันตาต้าครับพาเวเราอยู่นี่ล็อกเข้าซ้ายบิดเข้าในไหลสุดเส้นไม่ทันเลยครับหลุดออกหลังไปอ่ะ
รุ่น ชิงชนะเลิศนะครับ สองคู่นี้ ใครจะได้แชมป์ไปครับ
เอาละครับแม่เปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับสามพัฒนาดีครับแม่จาสรอเลยครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับนี่ครับสามอะไรอะไรยังอยู่ที่เจ้าตาใส่ขวายังอยู่
ยังไม่ได้อะ
โอ้โห in the window อ่ะ
In the window
แม่บอลมันเข้าหน้าต่างครับในจังหวะนี้ครับ
หน้าต่างฮะเข้าหน้าต่างไม่ใช่เข้าประตูฮะ
โอ้ยังไม่ได้ครับประตูแรกครับสามประทีมงานของนี่เลยครับมาบ้านโชกานะ
แต่เข้าประตูต้องเป็นเข้าเดอะดอฮะ
เอาเลยครับเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับสามประตูจะสองดีครับแม่ตาเตะแล้วปาดประตูขึ้นมาเลยครับ
เอาละครับจะมาต่อครับนี่ครับวางบอลวีดมือสติมุงเชแล้วแล้วก็
แล้วก็
ลูดออกหลังไปครับสามจุดนี้ครับบอลทุ่งครับตีตัดยัดมาพับ
โอ้ไม่เข้าครับ
ออกขวามาลูกนี้ก็ยังตามเก็บไม่ได้
เอาละครับยังทันอยู่ครับนี่ครับจะซอกครับไอ้หนุ่มผมยาวแล้วอยู่นี่จะยังไงยังได้อยู่ไม่ผ่านได้สะบัดแข้งครับแม่ไม่ออกครับไม่เคลียร์บอลหลุดออกเข้าไปอ่ะ
เอาละครับยังต่อกับบอลพุ่งกับจาซอดีครับมาอยู่ตรงนี้ดูผมยาวพุ่งบอลยัดมาแล้วโค้งแล้วก็
ยังได้อยู่ที่จาซอกครับแม่ตัวนี้ครับไหลยัดมาเป็นตาตาตัดกลับมาย้อนหลังมาบุญสิทธิ์ว่ายังไงยังไงนี่ครับย้อนออกซ้ายแล้วยัง
ยิง
มาใส่ขวา
โอ้ โอ้จ่าโซนำไปแล้วโอ้ สุดยอดครับโอ้ go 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 จ่าโซนำไปแล้วนะครับ <laughs>
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากสองขึ้นนำมา
โอ้ดีครับเป็นจังหวะพลาดแล้วโดนลงตัวออกขวามายังได้อยู่ยังเบียดยังบังอย่างนั้นแบ็กสามเมตรแล้ว
โอเคครับ
เอาละครับแบ็กสามเมตรครับย้อนมาแล้วจนตายโอมี่ครับแล้วจังหวะนี้ครับแม่ไหลกลับมาแล้วยังไงที่หน้าประตูโยกเข้าซ้ายไม่ทันเลยครับโดนแต่กลับมาได้สามประตูทีมงานจากสอง
เอาละครับแม่เก็บส่วนอย่างนั้นจ้าชอบครับแม่ไปเร่งเกมเลยครับดีครับมาโยงมายังมาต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 ัดกลับมาได้แล้วมีสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ
โอ้แล้วผู้ตัดสินบอกให้เป็นลูกฟาว
ฮะ
วางยาวๆหยอดหยอดมาจังหวะนี้แล้วก็พับ
โพ
พับ
พา
พับ
พา
ยังเยอะ
เอาละครับยังได้อยู่อย่างนั้นจ้าซอดีโยงนี้มายังมาตาดีกับมาโชครานเลยครับ
เอาละครับไปมาซ้ายกับตาตาขึ้นไปออกขวาไปแล้วจะแบ็กสามเมตรเอาละเว้ยนี่ครับจะยังไงอะไรแบ็กสามเมตรโยกอยู่โยกอยู่ย้อนกลับมาใหม่ครับตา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 สับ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 เอาขวามายังได้อยู่ที่บ้านทีมงานของโชคกาดนะ
โอ้เร็วมาแล้วครับผม แบล็คแคทกันไปแล้ว เข้าเข้าเข้าบอลหน่อย
เอาละครับไปย้อนมาอย่างนั้นดีครับมาสเปนไหลมายังมาตาดีครับจราซอครับเคลียร์บอลหลุดออก
เออ
โยกแล้วไหลยังได้อยู่เอาละเว้ยสปินเหนียวซ้ายไม่ทันแล้วครับหลุดออกหลังไปครับยัดมาสกัดแล้วก็พับ
แมวเหมียวครับ ออกครับผม
พา
ยังเยอะ
ยังไม่ได้อะ
โอ้หลุดออกข้างไปครับในเกมต่อครับสามทีมงานของจ่าสองโอกาสนะ
<laughs>
เอาแล้วครับไปไหลแล้วสั้นมาใหม่กันนะสติแล้วยกทีครับมาแล้วยกบอล
โอ้ลีเยอะเกิน
แค่นี้แล้วจะไปเอาเบี้ยวครับยัดมาให้กับตาต้าเอาเลยครับแม่นี่ก็จะแบกครับตาต้าจะยังไงแล้ว
ไปตามแบ็คแคทหละครับ
เอาเลยครับแมวเบี้ยวครับอะไรไม่ได้ตาต้านี่ครับดึงอยู่แล้วตีเปลี่ยนแกนยัดมาไม่แม่นครับแต่ก็ไม่ได้สามนาทีครับจะยังไงแล้วออกขวามาแบ็กสามเมตรเก็บไม่ได้ครับหลุดออกเข้าไป
<laughs> โอเคครับผม ตามไปแล้ว โอ้โอ้ช่าง โอ้หลุด
รอดแบ็คแคทเลยครับ
เอาละครับแม่ไปเคลียร์มาด้านซ้ายครับตาต้าครับตียัดมาตรงกลางแล้วอยู่นี่ครับแม่พาไปเองเอาละเว้ยแม่ไหลออกซ้ายยังได้อยู่ที่ตาไอโอวีดีครับแม่ไหลออกซ้ายจะยังไงไหลกลับมาที่ตาต้าเอาละครับตาแล้วก็ตาต้าไปไม่ได้ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ยังไม่ได้จนตายโอวีออกขวามาแล้วใส่ขวา
ตาตา
เยี่ยม
ยังไม่ผ่านด้านสันติดีครับเดินดูเดินตามแล้วยังไม่ได้ตีบอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาละครับแม่เก็บส่วนครับกระดาษกระซอครับไหลย้อนกลับมาเอาไปชิบหายแล้วแม่เตะมือ
โอ้ ติดคอ
ได้อยู่ยังไปต่อไหลกลับมาก็
อะไรเซฟเลย โอ้
กับขวางบอล บึ้มขึ้นมารีบเล่นกับขวาเอาละเว้ยแม่โค้งมายังไงยังไงไม่ประมาณชงการครับแม่นี่ยังตีมาด้านขวายังได้อยู่ครับอะไรตัวนี้ครับแม่มองเพื่อนยัดมาตรงกลางไหลออกซ้ายตาต้าชิบหายแล้วครับแต่ก็ได้สามระดับถึงการจ่าสอง
เอาได้ได้ได้แล้ว ชิบหาย
เอาละครับแม่ย้อนมาที่นี่ครับแม่สติยังไม่เร่งเกมครับไหลย้อนกลับมาเซตกันใหม่ครับ
เอาละครับแม่โยกขยับมาด้านซ้ายอีกครั้งครับสามระดับจะสองครับแม่แล้ววางลงลงยัดยัดมาจังหวะนี้แม่ระวังกันด้วยบอลนี้มาแต่ไม่ได้แล้วโยก
สวยช้า ยิงเลย โอ้โห เอาเร็ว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 
แม่ครับโชว์แกงซ้ำมาเคลียร์มายังได้อยู่ที่ด้านนี้ครับโชว์การเอาละครับแม่จังหวะนี้ครับแม่ขึ้นเกมมา
โอ้ย เกือบ
แล้วครับ
เอาละครับสามระดับไอ้หนุ่มผมยาวชิบหายนะครับแต่ไม่ได้ก็จะแม็กสามเมตรเอาละครับแม่ต้องได้เกมแล้วครับสามระดับการพวกเขาตามอยู่แค่ตุ้งเล็กตุ้งเล็กตุ้งเดียวเท่านั้นครับ
นาชิบะ อืมไม่เล่นแล้วมั้งเลย
เอาแล้วครับแม่โยกมาทางขวาครับสามพัฒนาดีครับไปชงราชบอกกับเพื่อนแล้วสปีดบอลดีมายังได้อยู่โยกโยกแล้วยกไหลเข้ากลางมายังอยู่แทงตัดยัดมาดีครับแม่โยกดีมาก็ยังพัฒนาจ้าสรอเลยครับ
เอาละครับแล้วพลิกหนีมาแล้วก็เข้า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 ผู้ชมครับแม่แบ็คแคทยัดมาแล้วก็
เดี๋ยวยังยัง
ยังไม่ได้ครับแม่เคลียร์มาได้ครับยังได้จะสรอดีครับแม่แถวสองยังรีบาวกลับมาได้เลยพัฒนาบ้านโชคราชนะครับ
ดี
เอาละครับแม่นี่ครับกับปีตันครับแบ็คแคทเลยจะไม่เอาไม่เอาครับตีตันยัดมาตรงกลางเอาละเว้ยสันติจะยังไงยังได้อยู่ครับไหลออกขวามาตาต้าบิดเข้าขวาแล้วก็
สวย โอ้เข้าหนัก
เอาละครับแม่โอเคครับขอโทษกันด้วยนี่ครับ มาชมครับสามระกับปีตันแมวเมียวยินดี บุรีรัมย์ แล้วอยู่ที่ซ้ายขวา
ยังยังยัง
ยังไม่ได้อ่ะ
แล้วบอลโดดมาอยู่นี่เคลียร์มาได้ครับสามรับสตาร์ซอแล้วขยับออกซ้ายบิดเข้าขวาเอาละครับแล้วจังหวะนี้ครับบอลหลุดออกข้างสนาม
ชนะซอ
บอลยูใส่ แล้วยังได้อยู่ที่จาโซนี่ครับโยกออกขวาแล้วอยู่ที่ไหลยัดตัดกลับมายังได้อยู่บอลโดดยัดมาสับอยู่นี่ครับเป็นราชงการครับแม่พวกเขาเก็บไม่ได้แล้วชิบหายแล้วโดนตะโต้ไปออกขวามาที่สันติดีครับบีบยัดมาแล้วก็
อืม
เอาละครับยังไม่ได้ครับพอไหลมายังไม่พัฒนาจะซอเลยครับ
ดีแล้วดีแล้วเมื่อกี้
โอ้โหแล้วนะสันติครับเคลียร์บอลยังไม่ขาดครับยังได้อยู่ที่จงการแล้วอยู่นี่แล้วก็
ทันทัน เออโอ้ยใบเหลือง
ตาสองครับประกอบน้ำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วยัดมาอยู่ที่โกลแล้วก็เลือก
เอาละครับมาแล้วเกมส่วนแล้วครับพัฒนามาชุกราชนี่ครับแม่ยังได้อยู่ยกไปยังไม่พัฒนาจะซอนี่ครับแม่ของตัดมาได้เอาละเว้ยจะสวดเพื่อใหม่เลยครับ
โอ้
เอาละครับจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาหรือไม่อย่างไร แล้วจังหวะนี้ครับ
หมดครึ่งแรกครับผม
ครับนี่ครับโยกมาแล้วออกซ้ายจะยังไงยังได้อยู่ที่นี่ครับทีมงานของบ้านชงกาด
เอาละครับแม่ย้อนมาใหม่มาโชกราชยังไม่พัฒนาจะสรอครับแล้วมีสัญญาณ
ได้หรือไม่อย่างไรครับมาชมครับยิงดีไม่รู้นะแล้วอยู่ที่ใส่ขวา
โอ้
ไม่วางบอลวี บึ้มมาอยู่ที่สันติโคกย่ายยังได้อยู่แล้วออกขวามายังไม่ได้ใจอะไรยังไม่ผ่านด้านนี้ครับแม่จะซอตามกันไม่ได้ครับไปเคลียร์มาทางขวาเอาเลยครับ
ดีครับแม่ยังได้อยู่โยกมาซ้ายเอาละครับแม่ซ้ายเกาจีก็มาแล้วโยกหนีมาไม่ผ่านครับสามจะดีครับแม่บอลทุ่มแล้วก็ตามมาชกรา ดีกับแม่ใจยังไงไรเอาแล้วก็ทุบบอลยังมาแล้วก็ทุบมาแล้วก็
อย่างเยอะ
ยังไม่ได้อะ
โอ้แล้วบอลรีบอลมาตรงนี้ครับเป็นด้านนี้ครับมาแบ็คแคนนี่จะแมวเมียวครับออกซ้ายมาย้อนกลับมาที่แมวเมียวครับกับปิตาของเขาครับวางออกขวามาไม่ผ่านด้านสันติโคบอลนำยงโด่งมายังไม่ผ่านด้านแมวเมียวออกขวามาแล้วจะแบ็คสามเมตรครับเก็บไว้ได้ตีบอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
อ่าแล้วก็แม่ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่อัตราดีครับแม่กระต่ายโยมาที่ตาตาอ่าแล้วแม่ตาตาโยมาก็ยังไม่ผ่านตาดีครับแม่จราซอธนสติครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
เอาละครับเขียนมาซอยครับสับเดนโซธนสันติครับกับซ้ายของเขาโยกเข้าในแล้วอยู่นี่วางบอลโด่งๆยัดมาก็เข้ามือเกสสักไปเสียแล้วอ่ะ
เอาแล้วก็แม่เปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับสามตนามาชกราดครับอยู่ทางด้านดีครับไปเจ้าตายเอาแล้วก็แม่ไหลยันกลางมาดีครับแม่ยังได้อยู่มองหาเพื่อนโยกไปอยู่ทางด้านแม็กซ์สามเมตรเลยครับ
เอาละครับแม่แม็กซ์ซาเบนครับมีจะยังไงยังดึงอยู่ไหลสลับให้เพื่อนแต่บอลหนีมายังไม่ผ่านสันติครับแม่ตีบอลตัดกลับมาได้ยัดมาตรงกลางตรงนี้ยังได้อยู่นี่นะครับสำแรกหนุ่มผมยาวเอาเว้ยแม่ล็อกเข้าไปไปไม่ได้ครับตีบอลมาทางด้านศิลป์นี่ครับแม่จันศิลป์ครับไหลออกขวายังได้อยู่แล้วลอดดักมาไม่เลยเอาละเว้ยแล้วตรงนี้ไปผ่านด้านนี้ครับแมวเมียวกับไปเอาเขาแล้วก็
ยังได้อยู่ปังปองใส่ขวา
โอ้ โอ้โห
ชกกลางเลยครับ
เอาเลยครับมาชมต่อครับกับสู่เกมเลยครับ
ไหลเข้ากลางมาใหม่ตรามาชกกลางก็เดี๋ยวไปมาตราจะโซ่ครับเคลียร์บอลยาวมาเดี๋ยวมาตราดีครับแม็กก็ไปตัดแนวโยกออกซ้ายมาใหม่เลยครับ
เอาเลยครับแม่ไม่ได้จะซองครับแม่ภูเขาตัดกันมาได้ครับแม่บิดออกขวายังได้อยู่แล้วมีมือครับจังหวะนี้
เอาแล้วก็เลยยกบอลยาวๆมาแบ็คไปผ่านตราแบ็คสองเมตรเอาแล้วเก็บไปได้แล้วใส่ขวา
โอ้ย
ไหลออกมายังได้อยู่ที่ริมกับขวานี่ครับจะยังไงครับโยกโยกแล้วไหลกลับมาใส่กันไปครับสวัสดีครับบิดเข้าในแล้วจะมีใส่ขวา
เรียบ
ยังต่อครับนี่ครับวางบอลโด่งๆยัดยัดมาอู้แล้วสันติเก็บแล้วใส่ขวา
เรียบ
อย่างเยอะ
เรียบไม่ได้ฮะ
โอ้แล้วเกมสวนเลยครับอยู่ที่ตาต้าครับยกมาก็ยังไม่ผ่านอาจารย์สองครับแบบนั้นสิลยังได้อยู่ครับไปสปีดออกซ้ายมาแล้วอยู่ที่ครับจันยังไงไหลซัดแบ็กกลับมาสันติบิดออกขวายังไงยังไงยังไม่ผ่านหน้าทีมงานของบ้านโชคอานะ
โอ้
อุส
ไหลละ
ตาตาดีก็แม่ตาตายกดี
ยิงดีมีลุ้นครับวางเมาจะจะมาแล้วก็
เออ
ยังไม่ได้ฮะ
เหลือจะเชื่อ
โคตรจะเดียว
เดียวเอาแล้วกันมาต่อครับสอบแล้วเป็นการของจังสอง
เอาแล้วก็แม่โยกมาทางซ้ายอย่างทางด้านนี้ก็แม่ส่งแล้วก็สติดีก็แม่โยกออกขวายาวๆมาก็ยังได้อยู่ทางด้านจราสรอเลยครับ
เอาแล้วครับไปได้สิทธิ์ครับย้อนกลับมาใหม่เพื่อนแล้วจังหวะนี้ครับไหลออกขวามาลึกไปยังไงอย่างไรไม่
อือหือ
ถูกบอลยัดยัดไปยังไม่ผ่านทางด้านจราสรอเลยครับ
เอาละครับไปได้สิทธิ์ครับไปตียังมาชิบหายแล้วยังไงอย่างไรยังได้อยู่ดีครับโยกขยับมาทางซ้ายครับยังได้อยู่ที่หน้าสุดเบนจะซอกโยกออกซ้ายมาที่สันและสันตินี่ครับได้บอลบอกเพื่อนแล้วอยู่นี่ครับสปีดออกซ้ายยังไปไม่ได้ครับวนบอลออกขวายังไงอย่างไรวางบอลยังมายังไม่ผ่านหน้าทีมงานของโชคกาดนะครับ
เอาละครับแม่เก็บส่วนกับธนาโชคกลางแล้วแม่
อืม
ยัดมาตรงกลางทีมเส้นกับขวาแล้วอยู่นี่ครับแม่ยังมีจังหวะยังได้อยู่ที่สินแล้วครับแม่อยู่ที่ย้อนกลับมาใหม่เอาละครับแม่ดึงอยู่ออกขวามายังได้อยู่ยังไงอย่างไรยัดมาสู่เส้นแล้วคันแบ็กกลับมาแล้วก็
ได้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  อุ้ย
อย่างเยอะ
เอาละครับแม่เกมสวนครับมาแล้วพลิกหนีมาได้อย่างด้านนี้ครับแม่ตาตาจี้เข้ามาจี้เข้ามาโยกไหนมายังไม่ผ่านมาด้านกราซอนะครับ
โอ้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปที่เลี้ยง
เอาเลยครับ ครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับสามแล้วจะส่ง
ส่งเลย เออ
มีบุกมีหนวดและชิบหายครับยังได้อยู่ยังไงอย่างไรออกซ้ายตาตาเอาเลยครับแม่เคลียร์บอลมาไม่ใครครับแม่ยัดมาแล้วจังหวะนี้ครับอยู่ในสันติยังได้อยู่โค้งสกัดมาทางขวาครับยังไงก็ได้นี่ครับสปีดออกมาไม่ผ่านได้เอาเลยครับไปด้านสีดครับแม่โยกรอเพื่อนอยู่แล้วจังหวะนี้ครับยัดมาตรงกลางยังไม่ผ่านทางด้านนี่เลยครับทีมงานของชกการตียัดตัดมาตาต้าวันละวันเอาเลยเว้ยวันไปวันจะยังไงบิดเข้าขวายังไม่ทันเลยครับโดนสกัด
น่า ลงมาลงมาลงมา อุ้ย
ตาไหลมากับเพื่อนนี่กับแม่แล้วบอกให้เรายกบอลยาวๆมาแล้วก็พักี
ด
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับ
เอาเลยครับบอลโดดเข้าไปกระต่ายน้อยจังหวะนี้พลาดเองเลยครับแล้วเคลียร์บอลยาวๆสันติเก็บไม่ได้แล้วมาได้แมวเหมียวแล้วครับแล้วจังหวะนี้ก็
เอาละครับมาจบกันต่อครับไปกันต่อเส้นใหม่ครับกระชุกราชเฮียอยู่ที่ตะดานนี่ครับแม่กระต่ายน้อยเอาละครับแล้วบอกเพื่อนเรายกบอลยาวๆได้เช็ดมาแล้วก็
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับแล้วก็คนละครึ่งครับแม่ไหลมาแล้วก็
ดี
ยังอยู่
ยังไม่ได้อะ
แล้วบอลรีบอลมาได้ชกการครับแม่ประตูเก็บไม่ได้อีกครั้งครับนี่ดึงอยู่ดึงได้แล้วไหลออกขวามาใส่ขวา
โอ้โห
เอาละครับไประยกบอลมาที่ตาตาจับจังหวะนั้นใช่
โอ้ย
ยังอยู่
ยังไม่ได้
ยัดมาแล้วอยู่นี่ก็เคลียร์
หลุดออกเข้าไปคีรับนี่ครับไปแล้วบอก
ด
ไก่ไก่ยัดมาเสาไกลแล้วก็
แล้วก็พับ
ตาตาใส่ขวา
เยี่ยม
ยังอยู่
เออดี
ยังไม่ได้อะ
โอ้ยวันนี้ก็เคลียร์ไปสองนาทีที่เหลืออยู่ครับ
เอ้า จะได้โกเดนโกหรือเปล่า
จะมีหนึ่งทีนะครับที่ตายโดนครับเข้าซ้ายและใส่ซ้าย
เยี่ยมแล้วก็เลยยกบอลวิ่งบึ้มยกบอลยาวๆมาสันติได้โค้งมาก็
ยังอยู่
ยังไม่มาตรานมาโชคราชเลยครับ
เอาละครับมาต่อครับนี่ครับฝากมาที่ตาตาออกขวามาอย่างไรอย่างไรยังได้อยู่แล้วยัดมาเอาละเว้ยเดี๋ยวไปกันซ้ายเค้ลียร์บอลไม่ขาดแล้วครับ
เตะโอ เข้าหลังเข้าหลัง
ทีมงานจากสองครับนี่ฮะเหลี่ยมขวาของเขาจะเป็นโอกาสสุดท้าย
เปิดบ้านเกินไปเดี๋ยวมันจะเสียประตูไง
action สุดท้ายของเขาหรือไม่และอยู่นี่ครับมาชมกันต่อครับวางบอลวิ่ง
เอ อสวย
ยัดมา
เช็ดหน่อยอุ้ย
แล้วก็
โอ้ยสวยแล้วเมื่อกี้
และอยู่นี่บนสินบอลต้องวีบอล
โอ้หมดเวลานะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องมาตัดสินในการดูจุดโทษเลยครับ
อ่าโดนจุดโทษนะครับต่อไปครับ
เอาเลยครับ ยิงเข้าเพื่อ ขึ้นนำครับ ชก เรียบร้อย
เออ
รับชม
โอ้
เรียบร้อย
ครับสันติมาแล้วนะครับ
ประตูสองครับจากสอง
เป็นความหวังของหมู่บ้านอีกแล้วครับผม
ส่งทางด้านสันติครับ
อ่าสันติฮะ
ยิงเข้าเพื่อ
ยิงเข้าเพื่อครับผม
ตีเสมอครับรับชม
โอ้โหดูถอยหลังครับ โอ้
ครับ รับชม
สิบสิบ โอ้ ได้ไปต่อครับผม เออว้าว
ให้เป็นของผู้ตัดสินครับเดินหน้าเชิญเป็นผู้ตัดสินเลยครับ
ผู้รักษาประตูเป็นขอยิงเองฮะ
คนที่สี่ครับ
น้องเพชรนะครับ
คนที่สามครับยิงเข้าเพื่อตีเสมอ รับชม
โก้ โก้โก้โก้ ถ้าเข้าก็ถือว่าเสมอครับ
วันบายวันครับ
ถ้ายิงไม่เข้าก็คือเป็นอันว่าจ๊ะเซราะชนะไปนะครับผม
ยิงเข้าเพื่อขึ้นหนักครับ
ครับ
รับชมครับ
รับชมต่อไปครับผม โอ้ยเดาทางผิดนะครับยิงดีฮะ
คนที่สี่ครับ เซตเบนครับจากสอ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับ รับชมครับ
โอ้ เสมอแล้วครับผม
ครับ ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำมา รับชม
โอ
เรียบร้อย้
ย ยังยิงได้ดีอยู่ครับผม ส่งเข้าประกวดดีครับ <laughs>
คนที่ห้าครับจากสองครับ
ความหวังของหมู่บ้านอีกแล้ว เพื่อเสมอ
ยิงเข้าเพื่อตีเสมอ
ได้ไปต่อนะครับ
รับชม
จะว่ายังไงครับ รอดูครับ เรียบร้อยดี ตีเสมอจนได้ครับ ได้ไปต่ออีกครับ
ไปครับคนที่หกครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำครับ
กดดัน ยิง
ชมครับ
เสยไหมครับเสยไหม ก็เรียบร้อยดี อย่างอย่างอีกลูกหนึ่งไหมครับ ช่างเมาส่งเข้าประกวดอีกคนหนึ่งฮะ
รับชม
ช่างเมาฮะ หนึ่ง โอ้โห เป็นอันว่าบ้านโชคราชชนะจ๊ะเซราะไปนะครับ โน เมื่อกี้โอกาสมาแล้วนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมงานของบ้านโชคกราด้วย
จะ
แชมป์ในปีนี้ครับ
โชคราชได้ แชมป์ไปครับ
รองแชมป์ครับเป็นทีมงานของจ้าซอ ดีใจกับแชมป์ครับ ให้กำลังใจกับรองแชมป์ด้วย